เจ้าชายโมฮัมหมัด อับดุลอาลี อาซินจา เจ้าชายแห่งเมืองอาคอด ประเทศอินเดีย และพระชายา เสด็จเยือนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างไม่เป็นทางการ โดยมีนายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดให้การต้อนรับ โอกาสนี้เจ้าชายโมฮัมหมัดเสด็จลงเรือชมมัสยิดกุดีช่อฟ้า มัสยิดตะเกียโยคิน วัดท่าการร้อง และสุสานจุฬาราชมนตรี ซึ่งการเดินทางเยือนครั้งนี้เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกัน พร้อมศึกษาหลักความเป็นอยู่ร่วมกันของชาวพุทธ คริสต์ อิสลาม ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งแม้จะมีความแตกต่างในด้านเชื้อชาติ ศาสนา และวิถีชีวิต แต่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข นายวิทยาผิวผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานอัญเชิญองค์จำลองพระอุบาลีมหาเถระ จากวิหารพระพุทธไตรรัตนนายก วัดพนัญเชิงวรวิหาร ไปวิหารพระมงคลบพิตร เพื่อเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนร่วมสักการะ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 29 กันยายน 2556 จากนั้นจะไปประดิษฐานณวัดหน้าพระเมรุราชิการาม วัดกษัตราธิราชวรวิหาร วัดท่าการร้อง วัดบ้านแพน วัดวชิรธรรมาราม วัดสตือ วัดพยอม วัดตโนดเตี้ย วัดธรรมิกราช ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และพิพิธภัณฑ์พระอุบาลี วัดธรรมารามตามลำดับ เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้าคณะใหญ่หนกลาง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ร่วมจัดงานประเพณีทิ้งกระจาด สืบสานประเพณีคนไทยเชื้อสายจีนและชาวจีนให้คงอยู่ พร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นภายในจังหวัด โดยเป็นความร่วมมือระหว่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยากับวัดพนัญเชิงวรวิหาร ภายในงานมีหอทิ้งกระจาด มีข้าวสารอาหารแห้ง และสิ่งของจากผู้บริจาคนำมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เข้าร่วมงาน นายปลอดประสบสุรสวดี รองนายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ติดตามสถานการณ์น้ำ และร่วมประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมระบุ จากนี้ไปรัฐบาลมีแผนก่อสร้างคลองสายใหม่ ตั้งแต่อำเภอบางบานไปจนถึงบางไทร ระยะทาง 21 กิโลเมตร ภายใต้งบประมาณ 50,000 ล้านบาท และจะแล้วเสร็จภายใน 3 ปี สามารถรองรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา ในอัตรา 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้กับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขณะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บูรณาการกับองค์การยูเนสโก บริหารจัดการน้ำป้องกันน้ำท่วมในเขตอุทยานประวัติศาสตร์และเขตชุมชนเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเห็นพ้องร่วมกันว่าจะดำเนินการตามมาตรการ 3 ระยะ ทั้งระยะฉับพลันทันด่วน ระยะกลาง และระยะถาวร ซึ่งในวันที่ 8 ตุลาคมนี้จะหารือกันอีกครั้ง ทั้งนี้เพื่อให้การป้องกันน้ำท่วมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นายวิทยาผิวผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำ พร้อมให้ความช่วยเหลือทุกพื้นที่ เนื่องจากพบหลายอำเภอ มีบ้านเรือนชาวบ้านน้ำท่วมบริเวณใต้ถุนบ้าน ขณะเดียวกันได้แจ้งเตือนประชาชนให้เก็บของไว้ในที่สูง กำชับให้สาธารณสุขจังหวัด แจกจ่ายยาปฏิชีวนะ และยารักษาโรคให้กับประชาชน เพื่อป้องกันโรคระบาดที่มากับน้ำ เช่นโรคตาแดง โรคฉี่หนู และโรคอื่นๆ ทางด้านนายอุดมศักดิ์ขาวหนูนา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพระนครศรีอยุธยา ได้รายงานสถานการณ์น้ำให้พี่น้องประชาชนรับทราบเป็นประจำทุกวัน ผ่านช่องทางสถานีวิทยุชุมชน หอกระจายข่าว เสียงตามสาย และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นการแจ้งเตือนประชาชนให้รับทราบเป็นระยะ นายจิรายุ นันทราธร ประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด โดยได้พิจารณาถึงนโยบายของนายกรัฐมนตรีในการขับเคลื่อนธรรมาภิบาล และเพิ่มศักยภาพการดำเนินงาน โดยเฉพาะสอดส่องการทุจริตคอร์รัปชัน พร้อมกันนี้ได้ลงพื้นที่อำเภอบางปะหัน ติดตามโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวหมู่บ้านโอท็อป เชื่อมโยงศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น พบว่างบประมาณ 3 ล้านบาทจากแผนพัฒนาจังหวัดนำไปพัฒนาเมืองเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานปล่อยน้ำเข้านา ปล่อยปลาเข้าทุ่ง ซึ่งเป็นการปรับปรุงคุณภาพดิน เพื่อส่งเสริมการผลิตข้าวปลอดภัย การจัดระบบการปลูกข้าวแบบบูรณาการ โดยมีพื้นที่เป้าหมายที่ตำบลบ้านแพน อำเภอเสนา ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำ ทั้งนี้ได้จัดระบบช่วงเวลาปลูกข้าวปลอดภัย ให้สอดคล้องกับการจัดสรรน้ำของกรมชลประทาน รวมถึงลดการระบาดของศัตรูพืช และลดผลกระทบจากอุทกภัยที่ท่วมขังในพื้นที่นาลุ่ม โดยเฉพาะส่งเสริมอาชีพให้เกิดรายได้ ขณะพื้นที่นาถูกปล่อยน้ำเข้าในช่วงฤดูน้ำหลาก หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดกิจกรรมปิดลานโครงการปลูกข้าวกินเอง โดยเชิญนายวิทยาผิวผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานมอบโล่และข้าวสารให้กับสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งสมาชิกที่ปลูกข้าวในพื้นที่1ไร่ ได้รับข้าวสาร 100 กิโลกรัม ส่วนสมาชิกปลูกข้าวในพื้นที่ครึ่งไร่ ได้รับข้าวสาร 50 กิโลกรัม ภายในงานมีการจัดเลี้ยงอาหาร จัดกิจกรรมรำวงย้อนยุค สร้างความบันเทิงให้กับสมาชิกอย่างมาก ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานปิดโครงการบ้านหลังเลิกเรียน และพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชน ประจำปี 2556 พร้อมกันนี้ได้มอบรางวัลให้ผู้เข้าร่วมการประกวดความสามารถของเด็กและเยาวชน อยุธยาเดอะสตาร์คอนเทสต์ 2 ประกวดเต้น cover dance และ B-boy ทั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากนายเชิดพันธ์ ณ สงขลา อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์กว่า 50 คัน มาร่วมจัดแสดงโชว์ให้เด็กนักเรียนและเยาวชนได้ชื่นชม และทดลองนั่งอีกด้วย นายวิทยาผิวผ่อง เลี้ยงอาหารเช้าเพื่อน้อง ซึ่งเป็นอีกกิจกรรมของโครงการบ้านหลังเลิกเรียน เนื่องจากเห็นว่าอาหารมื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญที่สุด โดยเฉพาะเด็กๆวัยกำลังเจริญเติบโต จากผลสำรวจพฤติกรรมพบว่าเด็กไทยไม่ค่อยรับประทานอาหารเช้า ทำให้มีผลต่อการเรียนรู้และความจำ หากเปรียบเทียบกับเด็กที่กินอาหารเช้า จะเรียนดีกว่าอดมื้อเช้า เพราะได้รับสารอาหารครบถ้วน กิจกรรมดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดี มูลนิธิสหพันธ์สันติภาพสากล สโมสรไลออนชลบุรี บริษัท CPF บริษัท CP Food Store และบริษัทแมคโครสาขาอยุธยา
Good morning, I am Thumamrat Nantamut. I study ประถม P/1 at ชุมชนป้อมเพชร School. Dear Mr. Witthaya Phiwphong, the Governor of Nakhon Si Ayutthaya and the President of Red Cross Association, I like to say thank you very much for your kindness and grateful having breakfast today. Thank you so much.
นายวิทยาผิวผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานเปิดงานอยุธยาอาเซียน เพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวัฒนธรรม และความสัมพันธ์ในกลุ่มประเทศอาเซียน รวมถึงเป็นการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยว ประกอบกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นศูนย์กลางการค้า และมีความสัมพันธไมตรีต่อประเทศต่างๆ โดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะรวมตัวให้เป็นประชาคมเดียวกันให้สำเร็จในปี 2558 ภายในงานมีกิจกรรมศิลปวัฒนธรรม จัดนิทรรศการอาเซียน อาหารอาเซียน 10 ประเทศ และของที่ระลึกของแต่ละประเทศ
การจัดงานอยุธยาอาเซียนที่ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยาเมื่อเร็วๆนี้ เพื่อให้งานออกมาแบบอาเซียนจริงๆ เป็นไปตามคอนเซปต์ของ 10 ประเทศ หัวหน้าส่วนราชการก็ร่วมมือร่วมใจแต่งกายกันอย่างสวยงามไปตามๆวัย อย่างที่เห็นในภาพล่ะครับ รวมถึงพ่อเมืองกรุงเก่าของเรา แต่งชุดไทยสมัยอยุธยา แต่ไม่มีดาบประจำกาย เรียกว่าหล่อเอาการขั้นเทพล่ะครับ ดูแต่ท่อนบนนะครับ แต่ท่อนล่างนี่สิ จากนั้นพ่อเมืองกรุงเก่าของเราก็เดินไปชิมไป ไอ้ยะ หางจูงกระเบนหลุด ต้องให้สาวๆและเลขาคู่ใจมารีบนุ่งให้ ไม่รู้ว่าวางแผนหรือเปล่าครับเจ้านาย